สวัสดีครับทุกๆ ท่าน บ่ว่าจะเป็นเพื่อนๆ ในติ๊กต็อก บ่ว่าจะเป็นเพื่อนๆ ในเฟซบุ๊ก ในเพจนะครับผม มื้อนี้วันที่ 28 เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2566 มื้ออื่นเป็นมื้อสันวันดีครับ เวลา 9 โมง 9 นาที ทางทีมงานสายจัณฑ์ studio สิปล่อยเพลง ซึ่งเป็นเพลงแรก ซิงเกิลแรกนะครับผม ของทีมงานของเฮานะครับ ชื่อเพลงขอเก็บฮักไว้ จากน้องแกน น้องแกนสายจัณฑ์นะครับผม น้องสาวหล้าคนงาม ฝากติดตามนี่เด้อครับเด้อ ทุกๆ ท่าน มื้ออื่นนะครับ 9 โมง 9 นาที สิปล่อยเพลงนะครับผม เพลงแรกเลย ฝากเพื่อนๆ ในติ๊กต็อก เข้าไปกดติดตามให้แน่ครับผม ทางช่องยูทูบ สายจัณฑ์ studio หรือว่าบ้านป่าเรคคอร์ด อันเดียวกันนะครับผม คันพิมพ์สายจัณฑ์ studio บ่ขึ้น ให้พิมพ์บ้านป่าเรคคอร์ด สิขึ้นทันทีครับ บวกใส่กันเลย แล้วก็บ่ว่าสิเป็นทางเพจนะครับผม ทางเพจกับทีมงานสายจัณฑ์ หรือว่าสิเป็นเพื่อนๆ ในเฟซบุ๊ก ฝากกดติดตาม กดไลค์ เข้าไปเบิ่ง เข้าไปแชร์ให้แน่เด้อครับเด้อ เสียงใส่ได้เด้อ น้องสาวหล้าคนนี้ บ่ว่ามาเว้าย่องเด้ จากฟังมาก็ถือว่าโอเค น้องเพิ่นก็มีความตั้งใจ อยากมีเพลงเป็นของเจ้าของ อยากออกซิงเกิล ซึ่งเป็นความคิดความฝันของน้องเขาแต่ดนแต่นานแล้วล่ะครับ นี่ละก็สิประสบผลสำเร็จมื้ออื่นนี่ละ เฮาสิได้ลงเพลงแรกของน้องเลยนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามตอนต่อไปนำพร้อมนะครับ หลังจากลงเพลงขอเก็บฮักไว้ แล้วก็สิมีเพลงอื่นนำมาอีก ตามมาอีกนะครับผม สิมีตามมาเรื่อยๆ แต่ว่าสิช้าหรือเร็วก็บ่ทันฮู้นะครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับเด้อ ขอบคุณทุกๆ ท่านนำพร้อมนะครับผม ขอบคุณครับ